เรียนรู้ไปกับเราสู่ความหวานในน้ำตาลโตนด เฮ้
สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาวปาวดีสิงหาด
และดิฉันนางสาวอะมานี หมัดอะด้ำ พวกเราเป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4โรงเรียนส่งเสริมศาสนาวิทยามูลนิธิค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะมานี่
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลาค่ะ
เรามาทำอะไรกันที่อำเภอนี้คะ
แน่นอนเลยค่ะว่าเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำน้ำตาลโตนดกันค่ะ
แสดงว่าต้องเป็นของดีมากแน่ๆนอนเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าน้ำตาลโตนดเนี่ยจัดว่าเป็นของดีของจังหวัดสงขลาเลยค่ะ เพราะว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการปลูกต้นตาลโตนดค่ะ
ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าสถานที่นี้อยู่ตรงไหน
ไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ได้
ได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ใต้โหนดค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของอำเภอสิงหานครค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบจุดเริ่มต้นในการทำแบรนด์น้ำตาลใต้โหนดกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นพี่ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนางสาวชาริรสทองหวันค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่พลอยนะคะพี่เป็นเจ้าของในส่วนของแบรนด์น้ำตาลโตนดใต้โหนดน้ำตาลโตนดแท้100%ค่ะ ผลิตน้ำตาลขึ้นรูปค่ะ เพื่อจัดส่งจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
พี่พลอยคะอยากรู้ค่ะว่าการทำน้ำตาลขึ้นรูปค่ะ จะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างคะ
อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้นะคะ น้ำตาลขึ้นรูปน้ำตาลโตนดแท้100%เราใช้น้ำตาลโตนดแท้100%วัตถุดิบหลักๆ เลยก็คือน้ำตาลโตนดนะคะ คราวนี้เนี่ยน้ำตาลโตนดมาจากไหนมาจากต้นตาลโตนดนะคะ เราสังเกตได้เลยด้านหลังเราอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นตาลโตนดต้นตาลโตนดหนึ่งต้นจะมีหนึ่งเพศ ได้แก่เพศผู้และเพศเมีย เราเห็นด้านนู้นแพนกล้องไปด้านนู้นนะคะ แผ่นกล้องไปด้านนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นต้นตาลโตนดตัวผู้นะคะอ๋อต้นนู้นจะเป็นต้นตาลโตนดตัวเมีย เห็นไหมสังเกตจะมีลูกเล็ก ๆ อยู่เต็มไปหมดเลย อันนั้นคือในส่วนของต้นตาลโตนดตัวเมีย ต้นตาลโตนดตัวเมียเราทำประโยชน์อะไรได้บ้าง อย่างแรกคือลูกตาลสด ลูกตาลสดที่เรากินกันที่เอาไปใส่ ทับทิมกรอบลอดช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือลูกตาลสด อย่างที่สองเมื่อลูกตาลสดแก่ ผลแก่แล้วก็สุกเขาก็จะมีเนื้อสีเหลืองเอาไปทำขนมตาล แล้วขนมตาลหลังจากนั้นเนี่ยเมล็ดด้านในค่ะเขาจะเอามาเพาะให้งอก งอกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอามาผ่าเชื่อมเป็นจาวตาลเชื่อม อันนี้คือประโยชน์ของต้นตาลโตนดเพศเมียนะคะ อีกต้นหนึ่งคือต้นตาลโตนดเพศผู้สังเกตต้นหัวนู้นเลย ที่มีงวงเยอะๆฝอยๆออกมา อันนั้นคืองวงตาลตัวผู้นะคะ ตัวผู้ให้ผลผลิตน้ำตาลโตนด ตัวเมียก็ให้ผลผลิตน้ำตาลโตนดได้นะ ตัวผู้ก็ให้ผลผลิตน้ำตาลโตนดอย่างเดียว แล้วก็น้ำตาลจากตัวผู้จะมีความหอมและก็หวานกว่าน้ำตาลตัวเมีย เพราะเขามีเกสรดอกค่อนข้างเยอะนะคะจะเป็นประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยเมื่อเขาทำการทำน้ำตาลโตนดก็จะใช้ความเชี่ยวชาญของคนทำคนปีนต้นตาลก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณลุงคุณป้าผู้ชายนะ ขึ้นไปคาบไปเกี่ยวเพื่อให้งวงนี่มีความอ่อนนุ่ม แล้วก็ปาดปลายเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยไหลออกมาใส่กระบอกนะ อย่างที่เราเห็นในวิดีโอกันนะคะ คราวนี้เนี่ยเราเอาน้ำตาลตัวนี้ค่ะมาเคี่ยว เพื่อให้มีความข้นในปริมาณที่เหมาะสม เสร็จแล้วก็เอามาปั่นกับเครื่องปั่นอากาศเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ดีค่ะ ขอบคุณพี่พลอยมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะอยากจะถามพี่ว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างคะ
อันนี้คือในส่วนของการทำให้น้ำตาลโตนดเนี่ยค่ะที่เรามีความข้นมาในระดับ 80% แล้วให้เป็น 100% นะคะ ก็คือมีความข้นในระดับเหมือนคาราเมล แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องอะค่ะลงไปตีเพื่อให้มีฟองอากาศ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายภาชนะอีกทีหนึ่งอันนี้คือในส่วนของการทำน้ำตาลให้ข้นขึ้นก่อนเนาะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการดูของคุณป้านะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าเล็กจะดูโอเค
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนของการปั่นนะคะ เพื่อให้อากาศเข้าไปในน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตาลจากเป็นคาราเมลเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเซตรูปขึ้น อันนี้คือป้าเล็กกำลังหยอดน้ำตาลแบบเป็นก้อนๆนะคะ ซึ่งน้ำตาลก้อนน้ำตาลแผ่นน่ะ มันทำเหมือนกัน หยอดเป็นแผ่นเหมือนตอนแรกๆที่เราปั่นเสร็จแล้วมันยังมีความร้อนเราก็จะหยอดได้เป็นแผ่น คราวนี้เนี่ยวันนี้น้ำตาลมันเป็นดี น้ำตาลเขาแห้งเร็ว เพราะฉะนั้นก็ต้องหยอดเป็นก้อนไปก่อน ในส่วนของวิธีการทำน้ำตาลแบบผง น้ำตาลผงเราต้องทำตั้งแต่ตอนน้ำตาลมีความร้อน เราจะใช้วิธีการกวนไปกวนมาขยี้ขยี้ค่ะ เพื่อให้ความร้อนนั้นคลายไป แล้วก็น้ำตาลก็เริ่มละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะนี่นะคะก็คือผลผลิตของเราในวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่พลอยมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยนะคะเป็นมาอย่างไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่พลอยมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่พลอยฝากช่องทางการติดต่อซื้อนะคะ
โอเคสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือเข้ามาดูงานนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เพจใต้โหนดค่ะ ใต้โหนดน้ำตาลโตนดแท้100%นะคะ หรือเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะคะ เบอร์เดียวกัน 0886588698 ค่ะ
ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทางนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Okay, let's go.
เข้าสู่ช่วงเกร็ดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และด้านศาสนา
การทำน้ำตาลโตนดขึ้นรูปเกี่ยวข้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างไร 1. การต้มและระเหย น้ำหวานจากต้นตาลถูกต้มจนกระทั่งน้ำระเหยไป เหลือสารที่เข้มข้นขึ้น ซึ่งเป็นการใช้หลักการของการระเหยและการเปลี่ยนสถานะของเหลวเป็นไอ 2. การเปลี่ยนแปลงทางเคมี ความร้อนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในน้ำตาลเช่น การคาราเมลไลซ์ ที่ทำให้สีและรสชาติของน้ำตาลเปลี่ยนไป 3. การตกผลึก เมื่ออุณหภูมิลดลงน้ำตาลจะตกผลึก โดยการรวมตัวของโมเลกุลน้ำตาล 4. การขึ้นรูป น้ำตาลที่ตกผลึกแล้ว จะถูกเทลงในแม่พิมพ์และเย็นลงจนแข็งตัวเป็นรูปทรงที่ต้องการ กระบวนการทั้งหมดเหล่านี้ใช้หลักการทางเคมีและฟิสิกส์ในการผลิตน้ำตาลโตนดที่มีคุณภาพค่ะ
หลักการอิสลาม การให้ความสำคัญกับความสะอาด ในการทำน้ำตาลโตนดนั้น ความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บน้ำตาล หรือการต้มให้ได้คุณภาพที่ดี การรักษาความสะอาดเป็นหลักการที่อิสลามให้ความสำคัญมาก ซึ่งทำให้การทำน้ำตาลโตนดในวิธีที่สะอาดถูกต้องตามหลักศาสนา ท่านอบูมาลิกบินอาซิมอัลอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัตตุฮูรูชัตรุนอีมาน การทำความสะอาดเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธา บันทึกโดยมุสลิม
نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا، ولكي لا ننطفئ كي نحيي فينا الآمال. نزرع.